โอ้ยได้ชายสาวนางนองจบเพียงปอสี่เป็นสตรีตำต้อยความรู้บ่หลายรูปที่ไล่ไก่กำดับมองบ่คงไปทำงานราชการคือเพื่อนเงินเดือนนั้นปันเอาได้อยู่บ่มีเงินต่อสู้นางน้องจึงเจ ลอนเลจำเจสมสารชีวิตทรมานสงสารเรื่อยไป ทำไรไถนาทุกพื้นวันทมคมกลืนคืนผมตรมใจ ก็ได้เรียนต่อมสอง ผิวกาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพี่น้องทั่วโลกเด้อพี่น้อง กับพบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะ ยายดวนจะมาพูดถึง เจ้าแม่ลำเพิ่นพี่น้อง ดวงเนตรวาสนายุพินสายใจ คณะดอกฟ้าฝาแฝดที่ดังสุดๆในอดีตพี่น้อง พี่น้องท่านใดถ้าเกิดยุคยายดวนนี่ เป็นไปบ่ได้จะบ่รู้ดอกฟ้าฝาแฝด จะบ่รู้ยุพินสายใจดวงเนตรวาสนาในก่อนลำอีสาวจอมซ่าแอบมักโคศก ปอซีบ่มีเส้น สาวสารคามสั่งสู้ มีแต่ก่อนมวนๆพี่น้องปอซีบ่มีเส้นนี่ก็ม่วน โอ้ยได้ชายสาวนางน้องจบเพียงปอสีเป็นสตรีตำต้อยความรู้บ่หลาย ก่อนนี่แหละพี่น้องถ้าผู้ใดเกิดท่านยุคยายดวนนี่จะเห็นหนดตัวจริงเสียงจริงของ ยุพินสายใจดวงเนตรวาสนา แหบมหาเสน่ห์พี่น้อง สมัยตะกี้ ยุคของเล่านั่นลำเพิ่นนี่โอ้ยดังขนาดได้พี่น้อง ลำเพิ่นนั่นดนตรีนี่ก็โจะโจะโจะได้พี่น้อง ม่วนขนาด เปิดวิทยุคืนใดคืนนี้ สิบ่มียุพินสายใจดวงเนตรวาสนาสิบ่มีพี่น้องปอสีบ่มีเสียงอีสาวจอมซ่านี่แอบมักโคศกพี่น้อง สาวสารคามสั่งสู่โอ้ยหลายพี่น้องยายดวนเว้าบ่เบิดดอก มีตลอดเปิดขึ้นสถานีใดนี่ต้องมียุพิน สายใจดวงเนตรวาสนา ช่วงนั้นยุคนั้นน่ะ หมอลำเพิ่นนั่นเป็นยุคของเล่า จนให้ฉายาว่าเจ้าแม่ลำเพิ่น พอแต่ออกพรรษาลาพระเจ้า ฝนก็หยุดแม่นบ่พี่น้องหัวลมก็อวยได้บัดนี้ วงดนตรีหมอลำลูกทุ่งนี่ก็ออกเดินสายได้พี่น้องออกอันทั่วคอนเสิร์ตเดินสายน้ำภาคอีสาน หนึ่งในนั้นก็ดอกฟ้าฝาแฝดก็มา มาทำการแสดง อยู่บ้านยายดวน อยู่ที่สถานที่สถานีตำรวจเก่าพี่น้อง ตำรวจแบบว่าสถานีตำรวจบ้านยายดวนมันถูกบุกเนาะ คอมมิวนิสต์มาบุกมานี่ ก็เลยมันปล่อยเป็นสถานีห้างพี่น้อง เป็นสถานีร้างแหม ช่วงนั้นมันยังบ่ทันได้ลูกเด้พี่น้องยังบ่ทันได้มีหญ้าขึ้นมันยัง แปนสะอาดสะอ้านอยู่ เป็นหมอลำวงดนตรีก็สิมาทำการแสดงพี่น้องอ้อมผ้าแหม อ้อมผ้าบัตรละยี่สิบบาทบัตรละสามสิบบาทพี่น้อง วงดอกฟ้าฝาแฝดมา พี่น้องเอ้ยยายดวนบ่อยากเว้า ฮู้บ่ ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน พากันเหมารถมา บัดนี้มันติดถนนใหญ่เนาะหม่องดอกฟ้าฝาแฝดมาทำการแสดงนี่ ติดถนนสัญจร รถนี่สองแถว หกล้อ พี่น้องจอดเลี่ยงกันยาวเหยียดเลย มาน่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งพี่น้องยืนเลี่ยงแถวกันย่างเข้าไป ถ้าผู้ใดมาก่อนก็ได้นั่งหน้าเวที ถ้าผู้ใดมาที่หลัง ก็ได้นั่งหลัง ได้ยืนทั้งข้างเบิ่งเอา สำหรับยายดวนนี่มันอยู่กับบ้านเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ซื้อบัตรแล้วแต่หัวค่ำพุ่น เขาไปนั่งปูสาดนั่งอยู่หน้าเวทีพุ่น ดอกฟ้าฝาแฝด ลำโอ้ยพี่น้องจะแม่นม่วนคัก สมัยตะกี้น่ะ มันสิบ่มีวัยรุ่นตีกันฆ่ากันนี่พี่น้องมียากวัยรุ่นสิฆ่ากันตีกันตะกี้บ่มีดอก บ่มีคือทุกมื้อนี้ ฟังลำนี่ ก็ฟังด้วยความม่วนซื่น มีความสุขพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีคนกวนเนาะบ่มีคนกวนหน้าฮ้านบ่มีคนฆ่ากันตีกันแหมพี่น้องหน่อยนักหน่อยหนาเด้ อันวัยรุ่นสมัยตะกี้เขาสิบ่ฆ่ากันบ่ตีกันเด้ บ่คือสมัยทุกมื้อนี้จักมันปืนผาหน้าไม้มีด เหล็กแหมพี่น้องมันเป็นตาย้าน สมัยแต่ก่อนกี้น่ะโอ้ยฟังลำก็มีความสุขพี่น้อง รอบสองพี่น้องรอบสองมาลงโรงเรียนบ้านนาขาม ดอกฟ้าฝาแฝด มาลงไปได้พี่น้องมานี่ ย่างไปได้เดินไปเอาพี่น้อง เดินไปนี่ ต้องไปตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่ง ไปนี่พากันไปไปแต่หัวค่ำเนาะ เอาง่ายๆว่าไปแต่เว้น ไปแล้วเขาก็ไปจองตั๋วซื้อบัตรเขาก็ไปนั่งนั่งอยู่หน้าเวที นั่งสิละพี่น้องแหงนนั่งสิละ เบิ่งหมอลำ เว้าพื้นว่าดอกฟ้าฝาแฝดนี่อยู่พินสายใจดวงเนตรวาสนานี่ มาล่ำดูอยู่เด้พี่น้องมาล่ำบ่อยอยู่ มาทางสายอันกุชินาไลนี่แหม มาดูมาบ่อยเด้ บัดนี้มาก็ไปเบิ่งพี่น้องมาตอนใดก็ไปตอนนั้นมายามใดก็ไปยามนั้นเพราะว่ามันม่วน เราล่ำจาดเราล่ำห่าวพี่น้อง ห่าวแล้วก็เสียงแล้วก็ข่วงพร้อมเสียงเรานี่แหบแหบมหาเสน่ห์พี่น้อง ฟังแล้วมันก็ม่วนเด้เพราะว่าศิลปินเขาชื่นชอบเนาะสมัยก่อนนี่ ยุคของเรามันโด่งดังอีหลีจนได้เป็นเจ้าแม่ลำเพลินบัดนี้ จนหลายฟ้าหลายปีมาเนาะ อายุเราก็หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะบัดนี้ก็สิแม่นยุบวงตัวพี่น้องยุบวงแต่ว่า ทุกมื้อนี่มันทันสมัยเนาะ มันมีโทรศัพท์ มันมี YouTube ยายดวนก็ติดตามใน YouTube เด้ ติดตามชีวิตเล่าเบิ่งแหมก็ไปค้นหายุพินสายใจดวงเนตรวาสนาบ่ฮู้จักว่าเพิ่นอยู่อำเภอใดพี่น้องไปเห็นว่าอยู่อำเภอโพนทองอำเภอบ้านเดียวกันกับอีพออำเภอโพนทองอีพอก็อยู่อำเภอโพนทอง ก็ไปเบิ่งอันยุพินสายใจนี่ เราเคี่ยวหมากเนาะ เราเราเฮ็ดสวนอ้อยสวนหยังน่ะแหมแบบว่าอายุก็หลายหกสิบกว่าปีแล้วแม่นบ่พี่น้องก็ ร่างกายเฮาก็มันก็บ่เต่งตึงคือเก่าแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเสียงเรานี่ ยังแจ๋วเด้พี่น้องเราล่ำเนาะอันเพราะว่าช่วงนั้นเบิ่งอันช่อง ช่องอันไอ้ใหญ่หน้าย่าน เราไปสัมภาษณ์อยู่พินสายใจอยู่บ้าน ยายดวนก็เบิ่งเด้อ เบิ่ง มันนี่ เราก็อายุหลายเนาะอยู่พินสายใจเนาะเราเป็นคนแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวแน่น่ะแหม ก็เบิ่งเราเด้เราล่ำเสียงเรายังดีเด้ มันนี่ดวงเนตรวาสนานี่ เราก็ยังบ่ทันได้แบบว่า ดวงเนตรวาสนานี่เราก็ยังว่าบ่ทันได้บ่ทันได้แก่ซ้ำอยู่พินสายใจเนาะดวงเนตรวาสนานี่ เราก็จะเป็นคนอวบๆเราก็ยังดูดีอยู่นะเพราะว่าเราสิบ่ได้อาจเราอาจจะบ่ได้บุกเวียกบุกงานน่ะนะดวงเนตรวาสนาน่ะ เสียงก็ยังดีคือเก่าอยู่ ข่อยเบิ่งตลอดเด้อ อันแบบว่าถ้าเวลาเพิ่นไปขึ้นเวทีนั่นเวทีนี่เป็นอันเป็นศิลปินรับเชิญเนาะ ยายดวนก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งตลอด เข้าไปเบิ่งค้นหาเบิ่งเบิ่งทุกคลิปแหมไปเบิ่งแล้วนั่นไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ไปอันสัมภาษณ์เพิ่นอยู่บ้านน่ะแหมไปเล่นนำเพิ่นน่ะแหม ก็เบิ่งพี่น้องจนมาฮอด ปีที่แล้ว จนมาฮอดปีหกหกเนาะ บัดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอั่น อยู่พินสายใจอั่นเพิ่นเสียชีวิตเนาะ ก็เลยว่าโอ้ยก็ยังเบิ่งเลาอยู่นะตอนนั้นไปสัมภาษณ์อันใหญ่หน้าย่านไปสัมภาษณ์เลาน่ะนะ ก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นป่วยอยู่ดอกตอนนั้นนั่นล่ะ ก็ได้พากันว่าอยู่โอ้ยเนาะแสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะพากันเว้ากันกับหมู่อยู่พากันเบิ่งใน YouTube นั่นล่ะ แต่ว่าก่อนลำแล้วนั่นยังอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดเด้อ ม่วนตลอดพี่น้องบ่เคย แบบว่าบ่เคยจางหายเลยอันก่อนลำนี่แหม ม่วน ม่วนอีหลี จนได้ฉายาว่าเจ้าแม่ลำเพลินพุ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยุคยายดวนเนาะ ยายดวนก็สิประมาณ สิบสี่สิบห้าปีสิบหกปีนี่ล่ะตอนนั้นอยู่พินสายใจดวงเนตรวาสนากำลังโด่งดังเนาะ นั่นล่ะ คลิปนี้น่ะก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า ยายดวนนี่เกิดยุคอยู่พินสายใจดวงเนตรวาสนาแล้วก็เกิดทันแล้วก็เห็นโตจริงเพิ่นพร้อมสมัยตั้งแต่เพิ่นโด่งดังใหม่ๆน่ะ เห็นโตจริงโตแท้พร้อม มาย่ามใดนี่ ก็ไปจ้างเขาเบิ่งพี่น้องมักหลาย นั่นล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเฮาจังเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ